ผู้ปันเอ็นปันแห้งในข้อง in lovetai channel เตเมื่อเอาวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบเอ็ดได้มีตับมาต่อซึกมานมินอ่องหลายซิมอนาตีอ่ากวนเมืองกวนเมืองยามในไหลออกมาคัดสารเนกลางใจตีในเมืองโฮมตุมเป็นตั้งสุกซักยุงยากอ่ำอยู่เปียวก้าขายสังก็ยาบอันกวนเมืองในเมืองโฮมตุมเตรียมมีตังมงมองเย้าก็เป็นตีปึงอิงอ่าอันยิบกองกลางไว้อยู่ย่ำมือเหลียวเปิ้นห้องว่าเจ้าเคอมีอยู่สาวจุ้มพี่น้องเขาค่ะในเมืองโฮมตุมย่ำในมีการออกมาเนกลางใจกูจอกกูเจ๋งกูเมืองเย้าก็ตับมาต่อเลยเฮ็ดให้เอาตายแปดคนเมืองนำพอฐานนั่นอันคนเมืองแต่เลยมีตีปึงอิงในได้เป็นหมู่จุ้มเจ้าเคอสาวจุ้มเคอนั่นอันว่านั่นหนังคาเนาะการตับมาต่อออกมาอ่าซิมอาณาปฏิ NLD ไลไปหอดมาเป็นข้าวย้ำหนึ่งเดือนไปไปเยี่ยวว่าไปมีตังเตลีขึ้นเตยอมลงยังไปมีลอกลายว่าเตมีตังออกเมียวไหลกนเมืองอันออกมาคัดสารกลางใจห้าวแห้งขึ้นนำนำใหญ่ๆกูวันขึ้นซึกมานก็เอาตายเอาแปดตี้ยอบเข้ากับตีในหอในเฮือนอ่าตั้งซึกก็เลยตำวางเฮกังตาก้นออกมาในกลางใจอำมาในพงกอลีอำว่าก้นไปกาหอกากับตั้งหลายเสกอลีซึกก็เตตำวางนะเฮกังไว้กูล็อกหลายสอนตีเต้มันว่าการเมืองในเมืองห่มตุมในว่ายังไปมุงมองอ่าตาให้เจ้าเคออันมีกองกลางสาวจุ้มลูกมาเกไข่จอยเหลืออันในเป็นตีมุงมองตีปึงอิงเป็นการลาดไว้ของภูมิตั้งไม่ใจลายสุกซักย้ำในในเมืองห่มตุมเฮาว่ะอ่าอันในเป็นคนไทยเปิ้นมีตังหู้เป็นด็อกเตอร์อ่าวิเคราะห์ปันว่าย้ำในสุกซักลงเต้เตแหลกลายเต้เตยาบว่าเตเลยปึงอิงหมู่จุ่มเจ้าเคออันมีกองกลางอยู่สาวจุ่มนั่นนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสอง สองพันยี่สิบเอ็ดภายข่าวในเมืองมานลาดว่าจุ่มซึก KNU นะออกมาจอยเฮกังปันกนยางเขาอันออกมาเนกลางใจในเวงเมวตีนะอันเป็นเมืองใหญ่ของยางเขาว่าเขาเลยออกลาดเนกลางใจว่านะอำหันจอมลองตับซึกตับตับมาต่อมินอ่องหลายออกมาซิมอนาปอกในเขาพร้อมแต่เตเฮกังจอยเหลือกนเมืองยางเขาอันออกมาในกลางใจว่าหนึ่งนั้นคะเย้าก่อวันที่สิบเก้าถึงวันที่สามเดือนสองปีสองพันยี่สิบเอ็ดจุมเหตุการณ์อ่าลองไปหลอดแล้วไปอ่าตั้งห่มลมไปกัดเย็น พี พี เอส ที มีผู้ใหญ่ก้นหลงสิบจุมไล่จัดเฮ็ดปางกุมอุบอุการ ผ่านวิดีโอคอนฟิเรนซ์มีเจ้ายอดซึกโหเปาหลง กอบกู้ขึ้นเมืองจึงไต้ว่าผู้เปิดปางกุม คอมักมันอุบลาดของสิบจุมอันกึดยือมันไว้ว่ามีจึงหือในขณะหนึ่งเตจุกอยู่ภายตั้งคนเมืองอันออกมาคัดสารตั้มมาต่อซึกมานซิมานา ทนสองมา ย้อนลืออุบอูลองงำเย็นไว้เสก่อนนะอันในอุบอูไว้เตยอมลือไว้ก่อนลอง เอ็น ซี เอ นั่นในค่ะเนาะสามมาพร้อมตาเตโฮมมือตั้งนอกเมืองก้น ยู เอ็น อันเตเข้ามาเกลีดไขปัญหาในเมืองห่มตุ่มยามในปอกในวันหนังไหนคะ สิบจุม อันลงลายมือ เจอกึดยือซึกมานนะอำนั้นห้องว่าพื้นลิก เอ็น ซี เอ นั่นนะคะนะมีหนึ่งนะคะเนาะมีหลายจุ่มในอันสิบจุ่มนั่นนะคะนะมีสภากอบกูรัฐฉาน RCSS ไต โคไลอันพี่น้องไต้ห้องวันนั้นค่ะเนาะสองมากะเหลี่ยง KNU สามมาองค์กรปลดปล่อยชาติปะโออันนั้นห้องว่า พี เอ็น แอล โอ เย้าก็สี่มากะเหลี่ยงนะตีโมคาลิชี ดี เค บี เอ ห้ามาชินแนวรวมแห่งชาติ ซี เอ็น เอฟ หกมาแนวรวมตีมูคาลิชีนะลูอ่อน จองมาน เอ บี เอส ดี เอฟ เจ็ดมาปาตีปลดปล่อยอาลากันนะนั้นห้องว่า เอ แอล พี แปดมาสภาแห่งชาติกะเหลี่ยงสันติภาพ KNU ย่อก็ เค เอ็น แอล เอ ซี พี เก้ามาปาตี มอนใหญ่นะอำนั้นห้องว่า เอ็น เอ็ม เอส พี สิบมาสหภาพประชาธิปไตยลาหู แอล ดี ยู นะคะเนาะมีเอ็นแห้งมานะเป็นอันผู้อ่อนโหตีกือกำ ทางห่างทางใหญ่ไว้เนี่ยอันเป็น เจ้ายอดซึกเป็นอ้อยหลี ยู เอ็น ยอก่อกล ภายตั้งตะวันตกยอก่อตั้งเมืองไทยนะครับนะอันสิบจุ่มนั่นนะครับมาสืบลาด อ่าต้องถามกะฮอดถึงตั้งเจ็ดจุ่มอันไปยอมลงลายมือ เอ็น ซี เอ ต่อตับมาต่อมีไว้หนังไหนหนึ่งว่า ยู เอส ดับเบิลยู เอส เอ สองมาคาชินนะ เค ไอ เอ สามมากองทัพ กองทัพสัมพันธมิตรตีมูคาลิชี เอ็น ดี เอ เอ เมืองลา สี่มาโกก้าง เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ ห้ามา เอส เอส พี พี บานไฮหกมาตะอาง นะเจ็ดมาอาลากัน เอ เอ เจอไหนวะมีตีอยู่เมืองไตตังผังเหนือ อ่าสี่จุ้มติดไว้ในจากเมืองเขโหเป่าหลงอ่าของเจ็ดจุ้มมีปอดเหนือนั่นว่าห้องจือว่าเป่าหยัวเชียงเป็นผู้อ่อนโหว่า เย่าก็เอ็มปาล่าคาชินในคณะเจอในเมิดดีตั้งเมืองเขว่าเป็นโอยหลีกันในคณะตั้งแต่ซึกมานซิมอาณาเมื่อวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบเอ็ดมาอ่ำมีสังออกมาลาดว่าเตจุกมันอยู่จึงหือนะวันเมื่อในต่อยามเมื่อเหลียวนะอิงเหนือข้อมูลนะฮักเก่งตุงแซ่ซับสไครปันไว้นะตาให้ให้ไลติดตามข่าวงาวอันเฮาข่าเอามาหมอกต่างถึงไว้เหนือข้อง in lovetai channel มื้อในย้อนไม่สูงเสกำดีคะ